สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเช้าๆอยู่ที่ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้เพิ่น นะครับงานไลฟ์กลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครั้งที่ห้าสิบสามนะเพิ่นก็ กินเลี้ยงกันนะครับจนสว่างนะครับเพิ่งเลิกล่ากันไป แล้วก็ทีมงานเขาก็บ่สามารถที่เก็บของได้เมื่อคืนก็เพิ่งก็เก็บได้ส่วนหนึ่งเมื่อคืนนี้ก็นี่แหละตื่นเช้ามากก็เพิ่งมาเก็บนะครับเพราะว่า เขามีงานเพิ่มเติมมากคือวันที่สิบสี่ครับอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับบ่ไกล บัดนี้งานผมมื้อนี้ก็ได้ ได้ทีมงานอื่นไปแทนเพราะว่ามันสิมาบ่ทันนะครับเนาะอยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรเนาะเนาะครับเนาะ พวกเป็นงานหมอลำเรื่องต่อก่อนครับมันสิฮอดแปดโมงเช้ากว่าจะเก็บของมานี่ก็ อาจสิล่าช้าครับก็เลยบ่ได้ไปครับก็ได้ให้ทีมงานอื่นไปแทนนะครับอ่าทีมงานเฮาก็สิเก็บของอยู่นี่ มื้อแลงอาจสิไปตั้งอยู่หนองพอกนี่ที่ว่าการอำเภอหนองพอกเนาะครับเนาะ ตั้งตอนแรกนี่แหละครับอ่าเดี๋ยวคอยเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เพิ่งเก็บกันครับเพิ่งเก็บของแล้วก็รถยังบ่ทันเข้ามาคือให้รถรถมันเข้าได้ทีละคันครับให้ทีมงานจอเข้ามาก่อนครับผม ทีมงานจอให้เขาเก็บก่อนแล้วก็ทีมงานเขาก็มีสามคันก็คอยเข้ามาทีละคันทีละคันนะครับเนาะโอ้เมื่อคืนนี่ เขาเพิ่นนะครับกินจนฮอดแทรกแจ้งเลยครับ ครับ นะครับบรรยากาศนะครับพวกแม่คงแม่ครัวกำลังเก็บโต๊ะเก็บ ขวดเก็บเศษขยะครับต่างๆครับช่วยเหลือกันครับทีมงานเฮานี่ครับ ครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นเอาจนสอดแจ้งครับ เริ่มฉลองงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมนี่ครับอ่าเพิ่ง เลิกลากันไปรับมันนอน อ่าทีมงาน แม่คงแม่ครัวก็เก็บครับเก็บของเก็บอ่ะ เศษอาหารอาหารครับอ่าทีมงานเฮากำลัง เก็บเวทีกัน เก็บไฟก่อน ครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยครับเมื่อคืนนี่ก็บ่สามารถเก็บได้เพราะว่ามีโต๊ะนี่ครับมีเต็นท์อยู่ขวางทางรถเฮาก็เข้ามาบ่ได้ครับ จักหน่อยก็สิพากันยกออกแล้วครับ อ่า ครับ ครับมันเป็นทางเข้ามานี่มันเป็นทางแคบๆนี่ครับ แล้วรถแค่คันเดียวก็สามารถเอารถเข้ามาคันเดียวครับได้คันเดียว ครับคอยทยอยเอาเข้ามาเรื่อยๆครับ จะเริ่มฉลองกันจนสว่างสอดแจ้งครับแล้วครับไปรับไปนอนกันส่วนทีมงานเฮาก็ได้นอนนอนแน่รับแน่ รับแน่บ่รับแน่เพราะว่าเสียงมันดังครับเปิดเพลงตามตาม แต่ว่าก็ต้องมาเฮ็ดเอาออกเช้าๆครับเพราะว่า เพื่อได้ไป ลงเวทีมื้อแลงนี่ครับมันจังสิบ่ร้อนเนาะครับเนาะ ลงยามมื้อคืน ก็สิสบายแน่บ่บ่ได้ตากแดด เฮ็ดไว้บ่เบิดก็ดีกว่า บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับก็เฮ็ดไว้แต่ส่วนเวทีเครื่องเสียงไฟก็ค่อย มื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะ ครับ นี่บ่ได้ไปงานมื้อนี้โอ้ถ้าบ่ได้ไปงานมื้อนี้ว้ายซ้ำสิเก็บของแล้วนะครับซ้ำสิได้ ออกจากนี่มันก็สิโอ้ สวยเติบเนาะครับเนาะ ไปงานไกลที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับไกลเติบแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิย้อนกลับมาอีก ครับที่มาเฮาก็ เริ่มเก็บไฟเก็บเครื่องเสียงพร้อมที่จะขึ้นรถ รอแต่รถมารับครับรอแต่รถมาเอานี่ครับ ขนกองกองกองไว้นะครับเนาะ คันแรกก็เป็นรถเครื่องเสียงเข้ามาก่อนมาขนเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงแล้วก็ ขนระบบเครื่องไฟเวทีครับผม อ้าว จากจากทิ้งมันเฮา มาเกินเที่ยงกันแล้ว คนแล้วคนกะแล้วคน ครับทีมงานก็คอยเตือนแต่ละคนสองคน เพราะ ไม่รับแน่บ่รับแน่ เปิดเพลงต่ำต่ำเบิดเพื่อนครับผมฉลองฉลองงานมันเกิดเพิ่นงา กับมวลซื่นกับผู้สำรับเพิ่นกิน เนาะครับเนาะ ส่วนผมบ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอกครับ มันจะนอนนอนกับรับแน่บ่รับแน่ครับอ่า มันมวนน้ำเพิ่น ครับ แนวอยากแนวกินเต็มเลยครับเพียบ นี่ครับบรรยากาศอยู่ที่ บ้านพักบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับ บรรยากาศดีครับโอ้ย แดดเปรียงๆครับตอนเช้า ฝนก็ว่าน่าจะตกหรอกครับคันมีหลังคานี่ฝนบ่ตกเลยครับ ถ้าเกิดบ่มีหลังคานี่ฝนตกตลอดเลย อ่าถ้าเห็นหลังคาขึ้นมานี่ว้ายได้สด บ่ทันมีฝนตกอยู่ครับนี่ ฝนนี่จักไปไสเบิดยามตะกี้บ่มีหลังคานี่ตกเอาตกเอาซุมื้อนี้มีแล้วบ่ตกเลยครับ นะครับเจ้าเจ้าทีมงานเฮาสุผู้สุคน ลุยลุยลุยนะครับทีมงานจอ กับจอมันก็สาเนี่ยจอพนักงานเสริม เสริมเฉพาะมื้อนี้ครับเต็มเลยครับ ทีมจอ แอล ดี เราเต็ม เต็มเวทีเลยครับจอเรา หาร่างการงานสร้างครับเมื่อคืนนี้ สุดยอดอีหลีครับ ครับ เอาเก็บเฝ้าแล้วก็สิเดินทางต่อมื้อนี้ล่ะครับ กินข้าวกินน้ำกินปลาแล้วก็เดินทางไปที่อำเภอหนองพอกครับ จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งไม่ไกลจากนี่ครับ นี่ครับออกจากนี่ก็แม่นนะครับอำเภอหนองพอกเนาะครับเนาะ พบพอกันนะครับทางอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับงานด่วนเข้ามาวันที่สิบสี่ครับงานพรุ่งนี้ครับผมสำหรับแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผม ก็สิเป็นงานปิดวิกอีกคือเก่าแหละครับ อ่า ทีมงานเฮาก็สิกะว่าสิเป็นลงมื้อแลงนะครับอ่าตอนค่ำๆเพื่อจะ ได้บ่ ตากแดดเนาะครับเนาะอ่าก็ งานสบายก็ต้องฟ้าวเฮ็ดไปก่อนคือมัน ห่มๆเนาะครับเนาะยามมื้อแลงมาเฮาก็ ตั้งก็ตั้งไปได้ส่ำใดดึกแหน่ก็นอนเนาะครับเนาะนอนพักผ่อน อ่า ตื่นเช้ามาก็จั่งลงตู้อีกครับลงตู้ลงระบบไฟ ระบบทุกอย่างอ่า ครับ งานคิวไล่คือจะมาไล่ทด กลุ่มปิดครั้งที่ห้าสิบสี่นี่ยังบ่รู้ว่าสิมื้อใดแต่ว่าคือมื้ออื่นนี่ก็คือเริ่มไล่เป็น ครั้งที่ห้าสิบสี่แล้วครับให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งนะครับเด้อผู้ใดบ่ทันซื้อตั๋ว จองตั๋วกันเข้ามาครับพรุ่งนี้ก็เริ่มไลฟ์ครั้งที่ห้าสิบสี่แล้วครับ วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับไลฟ์ แล้วก็สิมาไลฟ์อยู่นี่อีกมื้อใดเพิ่นยังบ่ทันแจ้งอยู่เด้อครับเด้อแต่ว่าก็สิ สิบแปดก็สิไปบางปูอยู่ครับ หลังจากนั้นก็ยัง ยังบ่รู้อยู่ว่าสิมีงานมื้อใดอีก หลังจากวันที่สิบแปดไปแล้วก็รู้แต่ว่าวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนาะครับเนาะ แล้วมื้อไลฟ์เมื่อไหร่อยู่นี่ก็สิบ่รู้ยังบ่ทันรู้อยู่ครับอ่ารอเพิ่นเพิ่นสิ รอคำสั่งจากบอสแพ้วเนาะครับเนาะ ครับผม ก็คงสิเป็นมันวันเสาร์กับอาทิตย์คือเก่าแหละครับประมาณนี้แหละครับเนาะครับเนาะ ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ